ต้องเขียนใส่หน้าผากไว้แพงมากแปลว่าเลวมาก คือมันทำให้คนเดือดร้อนมากเท่าไหร่ อะไรที่ทำให้คนเดือดร้อนมากเท่าไหร่แปลว่าเลวมากเท่านั้นแพงเท่าไหร่คุณได้กำไรเท่าไหร่แปลว่าคนอื่นน่ะ ขาดเงิน ขาดแคลนเงินมากเท่านั้นเท่านั้นเพราะมันมารวมอยู่กับคุณไง มันมารวมอยู่กับคุณมากเท่านั้นเท่านั้นละคนอื่นแล้วมารวมแล้วคุณไม่ได้คิดจะให้ใคร นะคุณก็อยากได้มากๆเนี่ยมันทำให้คนอื่นขาดแคลนมากๆนะคนอื่นขาดแคลนนะคือความเดือดร้อนของเขานะนี่แหละคือความเลวที่เลวที่สุดในโลกละ อันที่สองนะคุณไม่ได้โกงมาเลยนะแต่ด้วยกุศลของคุณมันมีเงินเข้ามามีทรัพย์สมบัติเข้ามาในชีวิตคุณนะมาก ถ้าถ้าคุณไม่แบ่งคุณก็ยังเลวอยู่ดีนั่นแหละ แต่ถ้าคุณแบ่งออกไปเพราะถ้าคุณไม่แบ่งคนอื่นก็เดือดร้อนไงแต่ถ้าคุณแบ่งคนอื่นได้รับประโยชน์ ก็คุณแบ่งคุณต้องจนลงนะคุณจนลงไป นะแล้วแบ่งให้คนอื่นคุณแบ่งไปคุณก็ต้องจนลงแต่คนอื่นได้รับประโยชน์นั่นแหละคุณค่าของคุณเริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นี่มันอยู่ตรงนี้คุณค่าของคนอยู่ที่ คุณทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้รับประโยชน์ นี่เป็นประเด็นที่สำคัญ